ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับทาง YouTube เด้อมื้อนี้บ่าวไก่ก็ได้มาเอามันนะครับ ที่ว่า ให้เบิ่งตอนอายุประมาณสักสิบเดือนเนาะที่ว่าต้นที่ว่าปลูกตอนประมาณ เดือนไอเมษาเดือนกลางๆเดือนพี่น้องก็ได้เวลาขึ้นแล้วนะครับ ผม ก็ต้นนี้ก็เป็นต้นบ่าวไก่วิจัยไปพี่น้องเนาะเนื่องจากมีงานเขาได้จัดก็ได้หยุดจัดแล้วแล้วเนาะก็ว่าติดโควิดพี่น้อง เราก็เลยมากลครับกลขึ้นเอาขึ้นนะครับ ไปขายเนาะ อ่าก็ให้เบิ้งพี่น้องนี่กำลังคดครับผม ว่าหัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ้งเด้อเอาขึ้นไปแล้วหัวทั้งนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ้งอยู่ใส่เนาะหัวใดเนาะแป๊บนึงพี่น้อง อึ๊บน้องเห็นปะ นี่เด้อพี่น้อง อึ๊บ เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นปะ อึ๊บนี่พี่น้องเห็นบ่นี่หัวหนึ่ง อ่าอายุนี่ก็พี่น้องครับก็ประมาณปลูกสิบห้าครับสิบห้าเมษาเนาะสิบห้าเมษานี่ก็ได้ตอนนี้ก็ประมาณสิบเก้าเนาะ ก็ได้ประมาณหนึ่งปีครับก็อีกประมาณสี่ห้ามือนี่ละนี่พี่น้องเนาะ เราที่วิจัยสายพันธุ์พี่น้องเนาะเบิ้งหัวครับประมาณมันสองปีพี่น้องนะ ต้นนี้ปลูกสิบห้าเมษานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะปีนี้หกสี่เนาะ นี่ที่เหลือกำลังขวดขึ้นพี่น้องพี่น้องเขามาจากหัวนี้เนาะ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ที่ว่าต้องคดขึ้นก็จะมีปัญหาเสียหายจากมาพี่น้องเนื่องจากว่าปลวกนะครับปลวกที่ว่ามาเข้ามาทำลายเนาะมาเจาะเนาะแต่ว่าต้นเขาหักเนาะ อายุก็ หนึ่งปีแต่อีกสี่หามือพี่น้องก็คือว่าเราวิจัยพันธุ์เนาะ แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามาติดตามบ่าวไก่ช่อง YouTube เนาะยังไงก็มีคลิปหน้ายังไงก็เดี๋ยว บ่าวไก่ก็ที่นำเสนอพี่น้องต่อไปเนาะครับวันนี้ก็มาเลยพี่น้องเดี๋ยวพอกันไหมครับคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดติดใจเด้อกับบ่าวไก่พี่น้องสวัสดีครับ
อืมดีครับ